สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ของหมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณถอยออกมาพลังงานชาวธาตุลมฝั่งนี้ พลังงานคนของคุณฝั่งนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เป็นแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด หมอแจนจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เราจะมาดูว่า คนที่คุณถอยออกมานะคะ ชาวธาตุลมนะ เราจะมาดูว่าพลังงาน ตัวคุณนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นแบบไหน พลังงานตัวคนของคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นแบบไหน และพลังงานคุณตอนนี้ พลังงานเขาตอนนี้นะคะ คุณมองเขาอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ตัวเขามองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ เราจะมาดูพลังงานเอาคำและสิ่งที่เขาอยากบอก ฝากบอกคุณ คุณอยากฝากบอกเขานะคะ ชาวสองเมษ ชาวสองธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินนะคะ ก็ไปสลับพลังงานเอาเองอะ ตัวตนของคุณนะตอนนี้และที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุลม ตัวตนของคนคนนั้นนะคะ เดวิลนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ คุณคิดและ คุณมองเขาอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกที่คุณมีต่อคนคนนี้ ตัวเขานะคะรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลม ในความสัมพันธ์นี้ The Sun 10 ถ้วย Three of Pentacles สิ่งที่ challenge ท้าทายนะคะในความสัมพันธ์นี้ ของคุณสองคนนี้แหละนะ Ace of Cups Outcome พลังงาน Outcome คุณอยากบอกอะไร อยากฝากบอกอะไรเขา Judgment เขาอยากบอกอะไรคุณ หนึ่งไม้ Ace of Wands โอเค เอาละค่ะ มาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พลังงานตัวคุณนะคะ Knight of Swords นะคะ เขาบอกว่า มันเหมือน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวธาตุลมคุณกำลังรู้สึกว่ามันเหมือนว่า เราอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มีการปรับความเข้าใจนะคะ อยากจะคุย อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะทำอะไรให้มันแบบว่า เราอยากให้เขาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปแบบเป็นอย่างใจเราอะนะคะ สมมุติถ้าอยู่ไกลกันก็คือ อยากให้เขามาหา อยากให้เขาโทรหา อยากให้เขามาดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อยากให้เขาวิ่งเข้ามาใส่เราอะนะคะ เนี่ยนะคะ energy เนี่ย Knight of Swords นะคะ คือแบบอยากทำอะไรให้มันเป็นไปได้อย่างใจคุณในความสัมพันธ์นะคะ มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนแบบ อยากให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนา อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปอย่างใจคุณด้วยความรวดเร็วอะอยากให้เขารู้ใจ ความต้องการของคุณนะคะ ตอนนี้ชาวธาตุลมมี energy ที่เหมือนว่าถ้าคุณถอยออกมานะ คุณแบบว่าก็ รู้สึกเหมือนต้องกลับมาสงบสติอารมณ์ของตัวเองอะนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันทำให้เราหงุดหงิดน่ะ คนคนนี้ทำให้เราหงุดหงิดนะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ช้า <laughs> ถ้าเทียบกับพลังงาน Knight of Swords กับDevil นะคะ Devil อาจจะเป็นชาวธาตุลมคุณอาจจะไปชอบ ราศีมังกรก็ได้ ชาวธาตุดินก็ได้นะคะพฤษภกันมังกรอะไรอย่างเงี้ย แต่ Devil อ่ะบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นราศีมังกรนะคะ คืออาจจะแบบว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เราแบบมีอารมณ์แบบ เอ้ย อะไรยังไงทำไมหัวร้อน หึงหวง เหนื่อยหน่วงอะไรเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์ ไม่รู้จะเอาอย่างไรนะคะ ตอนนี้คนของคุณนะคะ เขาอาจจะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาจจะชอบเสพนะเสพอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กินดื่มนะคะ หรือคิดกังวลวิตกกังวลแต่เรื่องในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในความสัมพันธ์ที่เขาอ่ะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะชาวธาตุลมนะ Devil เนี่ยมันเป็น energy ที่ยังคิดวนเวียนในความสัมพันธ์นี้ว่า อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมาคืนดี เอ๊ะจะทำยังไงอะไร นะคะ เพราะว่านะคะ Devil เนี่ยมันเป็นอะไรได้หลายอย่างหนึ่งเขามีความกลัวไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยความรวดเร็ว แต่เขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะเขากำลังคิดถึงกำลังห่วงใยอะไรอย่างนี้มันหลายอย่างนะคะ หรือเขา ไม่รู้จะทำยังไงดีกับความกลัวของตัวเองมันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือเขายังติดพันธนาการอยู่กับใครบางคนไหมนะหรือพันธนาการเก่า ความสัมพันธ์เก่าเดิมทีในชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันเจ็บปวดเสียใจ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าในความสัมพันธ์กลัวที่จะเริ่มต้นความรักที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปเป็นอย่างด้วยความรวดเร็วหรืออะไรก็แต่มันสามารถตีได้หลายอย่างนะคะ ทีนี้มาดูว่าตัวคุณนะคะ มองเขาอย่างไรนะ 7เหรียญเนี่ยเป็นคนช้ามากเลย Three of Wands นะคะ นะ แล้วก็ Temperance คุณบอกว่าคุณกำลังกลับมาทบทวนนะคะว่า อ้าว สิ่งที่ฉันทำไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน ไม่คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์เลยเหรอ เราก็รอคอยอยู่ตรงเนี้ย คุณทบทวนนะคะว่าอะไรให้ฉันเป็นแค่เพื่อนเหรอ หรือว่าถ้ามาทำงานมาร่วมงานหรือเจอกันก็คือพอเจอกันแล้วก็แยกย้ายกันแค่นั้นเหรอนะคะ ทีนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าถ้าให้ฉันเป็นแค่คนรู้จักนะ หรือคนคุยหรือรู้สึกดีพิเศษนั่นแหละ แต่ไม่ให้สถานะที่ชัดเจนหรือให้ฉันเป็นแค่คนรู้จักหรือเพื่อนร่วมงานนะ ฉันน่ะก็คิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้อง นะทำไมคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ คุณรอความเปลี่ยนแปลงนี้มานานแล้วแหละนะชาวธาตุลม แต่คนนั้นก็ไม่ขยับสักทีอ่ะนะคะ มัวแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ มัวแต่แบบยึกยึกยักยักมัวแต่ เอาหรือไม่เอานะ ชาวธาตุลม อารมณ์แบบเหมือนโมโหว่า อ้าว เนี่ยดูมาตั้งนานแล้วนะทำไมเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยนะ คุณก็เลยตัดสินใจ คุณเป็นการตัดสินใจของตัวคุณเอง เพราะคุณดูทรงแล้ว เฮ้ย น่าจะไม่ work <laughs> นะคะ คุณก็เลยถอยออกมา ถอยทัพออกมานะคะ เพราะว่า Temperance เนี่ย เขาคนนี้ทำให้คุณนะไม่ไว้วางใจ รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ แล้วก็มันเหมือนเขาอาจจะมอง ผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างในการคบหาดู ในการคบหรือรู้จักกับคุณนะคะ คุณดูทรงแล้วเหมือนเขาอะไม่ค่อยได้มาให้อะไรคุณนะคะ นะ คุณคิดสิ่งนั้นนะ คุณก็เลยรู้สึกว่า โอเค ถ้าอยากจะให้ฉันเป็นคนรู้จักหรือเป็นแค่เพื่อนก็ไม่เป็นไรนะ คุณอะเป็นคนตัดสินใจออกมาเองนะคะ โดยที่แบบมันเหมือนมีอารมณ์โมโหอารมณ์ไม่พอใจด้วยว่าทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรแบบนี้ การกระทำของคุณหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเดินออกมานะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเปลี่ยน ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หนึ่ง ไม่เปิดใจรับเราเข้าไป แต่ก็อยากจะยื้อความสัมพันธ์เราไว้ เราไม่เอานะคะ ให้เราเป็นแค่คนคุย เป็นคนที่ดูแลเขา แต่เขาไม่ดูแลเรากลับ หรือ เป็นคนที่ ไม่ให้เราคบเปิดตัวเปิดเผย <laughs> หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนว่าไม่อยากมีแฟน ไม่อยากมีแต่งงาน แต่อยากมีเราอยู่ อยากมีเราเป็นคนคุย อยากมีเราเป็นคนดูแล อะไรอย่างนี้ แต่เขาไม่อยากมาดูแลเรา เขาเป็นคนไม่เปิดใจ คิดทบทวนคิดมากอยู่นั่นแหละนะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ ทีนี้มาถึงข่าวของคนของคุณที่มองมาที่คุณนะคะ <coughs> ราชินีเหรียญ 4 เหรียญนะ 2 เหรียญนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยใน energy เนี้ยนะ เขาบอกว่าคุณน่ะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ลงทุนในความสัมพันธ์น่ะนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ แต่ตอนนี้คุณน่ะเหมือนว่า นะคะเขาบอกว่าเขามองว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาอ่ะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เทียบเท่ากับคุณนะคะและอีกอย่างตอนนี้เหมือนคุณน่ะนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บความรู้สึกหรือเก็บใจของคุณเนี่ยนะกลับไปอยู่ในที่ของคุณแล้วนะไม่ลงทุนไม่ทุ่มเทไม่ทุ่มทุนอะไรเหมือนเดิมนะคะเนี่ยไม่พยายามยื้อเขาไว้หรือไม่มาหาไม่อะไรแบบนี้นะไม่ลงทุนในความสัมพันธ์และปิดประตูบ้านและปิดประตูใจนะคะไม่แสดงออกความรักความรู้สึกหรืออะไรแล้วนะคะไปกลับไปรักตัวของตัวเองกลับไปทุ่มเททุ่มทุนแล้วก็เก็บกลับไปเก็บทรัพยากรของตัวเองที่ดูแลเขาที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปที่ตัวคุณนะคะคุณเปลี่ยนแปลงไปอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้คนคนนี้ถ้าถามว่าเขาอะนะคะรู้สึกอย่างไรถึงคุณนะคะ คนนี้นะเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่เสิร์ฟความสุขให้เขาแบบล้นปรีเลยนะคะ10ถ้วย The Sun นะคะคุณเป็นที่คนที่อาจบางคนนะคะอาจจะแค่แชทคุยกันทางโซเชียลออนไลน์ได้อยู่ในชุมชนหรือ community หรือบางคนเป็นคนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนนั้นที่ทำให้เขารู้สึกว่านะคะ เข้ามาเติมเต็มนะคะชีวิตของเขาอะนะคะแสดงว่าเป็นคนที่ทุ่มเททำให้ความรักความอบอุ่นความปลอดภัยให้ความรู้สึกให้การช่วยเหลือดูแล take care ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาเลยอะนะคะหรืออาจจะบอกว่าเป็นคนที่ฉุดรั้งเขาออกมาจาก ความทุกข์ความเศร้าเสียใจหรือที่เขาไม่เปิดใจหรือที่เขากลัวหรือที่เขาเป็นคนที่ บางคนก็อาจจะแบบไม่มีเงินใช้บางคนก็อาจจะสำเร็จเทเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชีวิตเขาอะดำดิ่งอยู่ในเงามืดอะนะคะแต่คุณอะเป็นแสงสว่างเพื่อ ให้เขาอะนะคะรู้สึกว่าคุณน่ะมาเห็นคุณค่าในตัวตนของเขาทำให้เขามีความสุขแต่เขาอะนะไม่ได้เสิร์ฟสิ่งนั้นนะเหมือนว่าเป็นคนที่ดูดเลือดคุณอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาอะนะไม่ได้ให้อะไรหล่อเลี้ยงชีวิตจิตวิญญาณของคุณเลยตอนนี้จิตวิญญาณของคุณอะนะมันก็เลยทำให้ตัวคุณน่ะต้องกลับมารักตัวของคุณเองคุณรู้สึกสิ่งใดนะคะในนี้ใน energy นะชาวธาตุลม Queen of Swords นะคะ King of Cups นะคะแล้วก็8ถ้วยคุณรู้สึกว่าฉันน่ะจริงจังกับชีวิตหรือซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้เยอะเกินไปฉันจริงจังกับเขาเกินไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบผู้ใหญ่จริงจังทุกอย่างให้ความรักการดูแล take care มากสุดเลยจนฉันลืมรักตัวเองหรือลืมถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำสิ่งนี้ไปทำไมวะฉันต้องการอะไรนะคะพอคุณมาคิดค้นหาคำตอบในความสัมพันธ์นี้8ดาบมันหาทางออกไม่ได้เราทำทำไมอะ เรารักเขาแล้วเขารักเราไหมล่ะเรารักเขามากเราทุ่มเทมากเราอยากจริงจังความสัมพันธ์นี้มันไปได้ปะล่ะมันก็ไปไม่ได้ หรือนะคะบางทีมันอาจจะมี limit ว่าชาวธาตุลมเราต้องการ1 2 3 4 5ในจำนวนระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ แต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ให้คุณไปดูในบริบทของตัวคุณเองว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยคบมากี่เดือนกี่ปีกี่วันหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะจำนวนระยะเวลา 3 เดือน 5 เดือนอะไรก็แล้วแต่กี่เดือนก็แล้วแต่นะคะ บางคนอ่ะมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันเร็วหรือช้านะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคลนะคะ บางคนบอกเฮ้ย 3 เดือนเขาน่าจะให้เราเป็นแฟนได้แล้วหรือ 6 เดือน บางคนบอกโอ้โหคบมาตั้งหลายปี 5-6 ปีเขาก็ให้เราเป็นแค่เพื่อน แต่ทำเหมือนเราเป็นแฟน เวลาเราจะจากไปก็มาอ่อยเหยื่อกับเราเหมือนจะให้เราเป็นคนคบหรืออะไรอย่างสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ให้อะไรแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ดูเนื้อเรื่องจริงในบริบทของคุณ เพราะว่าตอนนี้หมอกำลังอ่านตามหน้าไพ่นะคะว่า เจออะไรมา <laughs> ที่คุณถอยออกมานะคะ ทีนี้ถ้าคุณอยากบอกอะไรนะ บอกอะไรเขาเนี่ย judgment เนี่ย คุณบอกเขาว่าก็การกระทำของคุณนั่นแหละที่ทำให้ฉันตัดสินใจเดินออกมาตั้งหากล่ะ ไม่ใช่ฉันน่ะจะตัดสินใจวู่วามเดินออกมาเพราะการกระทำของคุณตั้งหากล่ะนะคะ เนี่ยนะ judgment ฉันเลยต้องตัดสินใจแบบนี้สิ่งนี้ หรือถ้าไพ่ไปเนี่ยมันเป็นไพ่เวรกรรมหรือวิบากกรรมก็คือถ้าคุณน่ะ ได้ทำอะไรเพื่อคนคนหนึ่งมาเยอะมาเนิ่นนานแล้ว หรือรอคนนี้มาเนิ่นนานหรือชดใช้เวรกรรมหรือวิบากกรรมอ่ะคุณก็อาจจะพูดว่าฉันชดใช้เวรกรรมวิบากกรรมหมดแล้ว ฉันไม่ได้ต้องการคำตอบหรือไม่ต้องการอะไรในความสัมพันธ์แล้วเพราะฉันเดินออกมาแล้ว ฉันหมดเวรกรรมจากคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะมุ่งไปข้างหน้า ฉัน move on ไปข้างหน้า ฉันจะมาจริงจังซีเรียสกับชีวิตของฉันแล้วนะอันเนี้ยสิ่งเนี้ยที่คุณกำลัง เขาเรียกอะไรอ่ะที่คุณกำลังจะบอกนะ หรือบางคนนะคะ คุณกำลังมีคนเข้ามาหาคุณที่นำเสนอ option หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะมาให้คุณหรือมาดูแลมา take care คุณ คุณก็เลยมีตัวเปรียบเทียบว่าอ้าวและผู้ชายคนนี้ล่ะที่ฉันชอบรักมันทำทุกกับมันทุกสิ่งทุกอย่างทำดีกับมัน แต่มันไม่ได้นำพาอะไรมาให้ฉันเลย แต่กับผู้ชายอีกคนที่กำลังเข้ามานี้ เขามา offer ทำบางสิ่งบางอย่างให้ฉัน และทำไมฉันไม่หันไปมองเขาล่ะนะคะ คุณกำลังคิดสิ่งนี้บางคนบางพลังงานคุณอาจเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แต่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกคนนะคะเพื่อนๆให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งถ้าเขาอยากบอกอะไรคุณ นะไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะเด็กถือไม้เนี่ย จริงๆอ่ะเขาอยากกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณ หมอเชื่อว่าคุณน่าจะรู้จักกันผ่านงานมากกว่า อยากกลับมาร่วมงาน อยากกลับมามี passion หรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้น หรืออยากให้คุณอ่ะกลับไปอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ อะไรแบบนี้ที่เคยอยู่นะคะ แบบนี้ไม่อยากให้คุณหายไปหรือถอยไปนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ กลับมาอยู่ตรงนี้นะ กลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะ กลับมาให้ความสุขเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาบอกว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะ สิ่งนี้คุณและเขาอาจจะใช้ด้วยกันก็ได้นะ เพราะ8ถ้วยเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณนะคะมองย้อนหลังในความสัมพันธ์นี้ที่คุณรู้จักกับคนคนนี้นะทำไมคุณถึงเจอคนคนนี้และคุณเป็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่าในอดีตนะคะในอดีตอาจจะเป็นในครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของคุณ Family คุณนะคะหรือความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าคุณเนี่ย สิ่งที่เรารักคนอื่นเวลาเรารักคนอื่นเราทุ่มเทมากจริงจังอยากจริงจังอยากชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเรานะคะทุ่มเททุ่มทุนเยอะมากเกินไปให้เราพิจารณาว่าแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราคาดหวังว่าคนคนนั้นจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เราพอเราเป็นสิ่งนั้นเราดีกับเขาเราให้ความรักเขาและเขาจะรักตอบกลับมากับเรามันไม่ใช่ใช่หรือเปล่านะคะเนี่ยให้คุณพิจารณาสิ่งที่ผ่านไปเนี่ยนะคะว่า นะเรามีปัญหาตรงไหนหรืออะไรตรงไหนก็คือเราจะแก้ไขตัวเราเองเหมือนเราได้ตื่นรู้อะเราตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราแล้วว่า อ้าวแปลว่าถ้าการที่เราจะทุ่มเท เราไปชอบใครบางคนหรือทุ่มเทความรักความรู้สึกเนี่ยความดีของเราอ่ะไม่ได้เอาชนะใจเขาได้และเขาก็ไม่ได้เลือกเราในท้ายที่สุดนะคะ ถ้าเขาจะรักเราเนี่ยนะเราอยู่เฉยๆเขาเข้ามารักเราเองให้เรา มองเห็นคุณค่าในตัวตนของเราอย่าด่วนรีบร้อนหรือทุ่มเทความรักความรู้สึกเนี่ยให้กับใครไปมากเกินกว่าที่เราจะลืมรักตัวเองนะคะนะนึกออกไหมคะนะสิ่งนี้แหละบางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าผิดหวังนะคะเพราะเราทำดีกับเขาเราคาดหวังว่าเราจะได้ความรักหรือได้เขากลับตอบแทนมามันไม่ได้ได้สิ่งนั้นนะคะเพื่อนนะแปดถ้วยนะคะแปดถ้วยเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่าสถานการณ์ที่ต้องอยู่ห่างไกลหรือคุณเป็นคนที่ทบทวนพิจารณาแล้วคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเดินออกไปเองนะเดินออกจากความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์แหละนะคะเนี่ย นะทีนี้มันจะมีบางกรณีนะคะหมอจะพูดอันนี้ขึ้นมานะคะว่าให้เราทบทวนว่า บางคนน่ะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เร็วเกินไปและเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ด้วยความรวดเร็วเราไม่อยากรีบเราไม่อยากรอ เรารู้จักเขาไม่นานเราอยากได้ความชัดเจนจริงจังหรืออะไรก็แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคนบางคนน่ะนะคะ คบกับใครที่ผ่านมาก็คือ1เดือน2เดือน3เดือนเป็นแฟนเลยหรือบางคนก็แต่งงานเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยด้วยความรวดเร็วหรืออะไรแล้วแต่มันทำให้ไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอของคนคนนั้นจริงๆว่าที่เขาเข้ามาคบกับเราหรือรู้จักกับเราเนี่ยมันเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์อะไรสิ่งใดนะคะเราไม่ต้องรีบร้อนนะอันเนี้ยมันอาจจะเป็น keyword เขาเรียกว่านะคะ สิ่งที่อยากแนะนำนะคะอยากแนะนำหรือคุณเอาไปปรับใช้หรืออะไรก็ได้แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนใจร้อนหรือไม่ได้อยากคบใครด้วยความรวดเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารอได้หรือดูได้แต่ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ทรงเราก็เดินออกมาอันนั้นได้นะคะถูกต้องนะคะ ทีนี้สิ่งที่ มันซ่อนไว้นะคะในพลังงานใต้สำรับเนี่ยนะเขาบอกว่า เวลาที่เรานะคะ รู้สึกรักใครหรือเขามีแรงดึงดูดกับเรามากเราถูกใจรูปร่างหน้าตาหรือรสนิยมหรือสไตล์เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอาจจะแม้กระทั่งรวมถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเฉพาะบางคนที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ มันตอบโจทย์กับเราบางอย่างนะคะให้เราเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ตอบโจทย์กับเราแค่อะไรนะคะให้เราแยกแยะหรือในอนาคตในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ขยับมันไม่กระเถิบเลยเราชอบทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่ดีสิ่งนั้นสิ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะให้คุณคิดพิจารณาเหมือนว่าความรักนะบางทีนะคะมันเป็นความรักที่มันเหมือนว่าอีกคนหนึ่งมีความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่เป็นแบบ เด็กนะคะไม่ได้เป็นไม่ได้มีวุฒิภาวะในความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่ นะคะเขาก็เอาแต่ใจตัวเองเป็นตัวของตัวเองแต่เราเป็นวุฒิภาวะความสัมพันธ์ที่อย่างจริงจังชัดเจนหรือจริงจังซีเรียสกับชีวิตหรือซีเรียสในความสัมพันธ์แต่อีกคนหนึ่งยังไม่ได้คิดไปกับเราแบบนั้นนะคะแล้วก็เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่เป็นตัวเลือกหรือเป็นทางเลือกหรือเรายังรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่แน่นอนในความสัมพันธ์เนี่ยเราอย่าเพิ่งทุ่มเทใจหรือทุ่มทุนสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขาในความสัมพันธ์นะคะเนี่ยเหมือนว่าเราอย่าเพิ่งสร้างความคาดหวังว่าเอ้ยเราดีกับเขาแล้วบางทีเขาอาจจะคิดว่าเราดีกับเขาเพราะ คุณเป็นคนดีหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้นะคะเนี่ยนะคะบางคนอาจจะเป็นสิ่งนี้คือ รู้จักร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วเราดีกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็คิดว่าเราเป็นคนดีแบบนี้นะไม่ได้คิดว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะให้เราไปดูพิจารณาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า พลังงานเอาคำนะคะเขาบอกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา9ไม้9ถ้วยแล้วก็ Tower นะคะ มีใครบางคนนะคะที่ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นคนที่คุณไปคุยไปคบอะหนึ่งเขารักอิสระเขาคิดว่าเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยมีความสุขดีแล้วใครจะเข้ามาเพื่อพูดคุยหรือสานสัมพันธไมตรีเขาก็โอเพนนะคะแต่ประสบการณ์ของคนนี้นะเคยเจ็บปวดเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์มาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่เขาจะคงความโสดความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่นะคะเขาชอบแบบนั้นอะเหมือนเราไปเจอคนที่รักอิสระนะคะมันไม่ได้ผิดนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะบางคนถ้าเคยผิดหวังเสียใจอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รักคุณไม่ได้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตก็รักคุณก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตแต่เขาไม่อยากลงดีเทลในรายละเอียดที่ต้องรับผิดชอบแบบว่าแต่งงานอยู่กินอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะให้เราไปดูพิจารณาว่าใช่หรือเปล่าบางคนก็อาจจะเป็นแบบ เขายังไม่พร้อมที่จะปิดประตูทุกบานที่ต้อนรับบุคคลอื่นอะนะคะนึกออกไหม เขามีบุคคลอื่นที่มาคุยมาสนใจเขาหรือเขาอาจจะทำงานที่แบบมีคนมาสนใจและคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่เขาอยากให้คุณอะนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะแต่เดี๋ยวตอนนี้ในสถานการณ์นี้มันเหมือนว่าเราอะนะคุณอะมีกำแพงขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองนะในสิ่งนี้เก้าถ้วยมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ของคุณก็ได้เช่นถ้าเกิดคุณดูแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ฉันสู้อยู่คนเดียวดีกว่าไหมเก้าถ้วยก็คือเราโสดสบายมีความสุขไปไหนก็ได้นะคะเหมือนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอย่างเงี้ยจะกินจะเที่ยวจะไปไหนต่อไหนกับใครหรืออะไรก็ได้จะมีคนคุยก็ได้ไม่มีคนคุยก็ได้ฉันก็สบายใจแต่ถ้าเกิดว่านะคะมันมีเรื่องหึงหวงหรือเขาเรียกว่าอะไรอะอยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรืออยากจะเป็นคนที่คบเปิดเผยหรือแบบเป็นคนคุยที่แบบจะแต่งงานในอนาคตหรืออะไรเงี้ยทำให้ความสัมพันธ์นี้พังทลายลงเห็นไหมคะ Tower นะคะ Devil ตรงนั้นนะหมอบอกนิดหนึ่งคุณต้องไปดูว่าคนนี้หนึ่ง นะเขาเป็นคนที่แบบว่ากลับมาโสดและเขาอ่ะก็คือมีใครเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละแต่ไม่อยากจริงจังกับใครสักคนหนึ่งเขานิสัยอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ให้ไปดูหรือบางคนกรณีแบบนี้นะ เขาทำตัวเหมือนโสดแต่จริงๆเขาไม่ได้โสดเพราะไพ่ Devil บางคนเราไปเจอคนที่มีเจ้าของแต่เขาโปรยเสน่ห์เหมือนเขาโสดหรือเหมือนเขาไม่หรือเขาอาจจะใช้คำพูดบางคำพูดเหมือนว่าตัวเขาโสดหรือแยกยังอยู่กับภรรยาแหละเพื่อลูกหรือยังอะไรเงี้ยเหมือนทำทีว่าโสดแต่เราได้ไปรู้ความจริงว่าเขายังมีแฟนยังมีครอบครัวและเขาไม่สามารถมาจริงจังชัดเจนกับเราได้เราก็เลยรู้เราก็เลยเฟดตัวออกมาเป็นไปได้บางทุกกรณีนะคะเพราะว่า Tower กับเก้าถ้วยเนี่ยนะคะคือเหมือนเราเจอคนเจ้าชู้อะทำเหมือนโสดบอกว่าพอจับได้ก็บอกว่า โอเคอยู่กับเมียแต่ไม่ได้มีอะไรกับเมียหรอกอยู่กันเพื่อลูกนู่นนี่นั่นนะคำพูดเนี้ยนะคะเฉพาะคนที่เจ้าชู้ให้สาวๆที่อยู่ช่องหัวใจเนี่ยนะระวังนะคะระวัง พูดสลับกันได้นะคะอันนี้คือบางคนผู้หญิงก็พูดอย่างนี้กับผู้ชายได้นะคะสมัยนี้เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องผู้ชายจะต้องพูดสิ่งนี้ผู้หญิงก็พูดมุกนี้ได้นะคะเพื่อนๆผู้ชายทั้งหลายที่อยู่ชาวธาตุลมนะคะ เอาละค่ะอันนี้เป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะถ้าสิ่งไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างตรงกับฉันเลยว่ะหรือว่ายังไงเราสามารถที่จะมาปรับความเข้าใจไหมหรือเขาไม่ได้มีคนของเขาและฉันจะกลับไปดีไหมเนี่ยนะคะ คือถ้าถามว่าเขาไม่ได้มีคนของเขาแล้วเนี่ยเขาอยากให้เรากลับไปอยู่ตรงนั้นไหมใช่เขาอยากให้เรากลับไปนะเพราะ Devil เนี่ยมันเหมือนว่าเขายังคิดถึงเขายังห่วงใยเขายังรักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะมีภาระวุฒิภาวะอะไรบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมตอนที่เราอยากจะพร้อมนึกออกไหมคะอันเนี้ยคุณต้องเอาคำตอบเป็นของคุณเองได้ดูดวงส่วนตัวเราจะดูให้ไปถึง6เดือนนะคะ และเราก็จะคุย detail ในรายละเอียด ถ้าบางคนนะ คุณไม่รู้จักคนนี้ background เบื้องหลังเขาดีพอว่ามีเมียอยู่ไหมแอบคุยคนอื่นไหมนะคะหรือเขาหย่ากับภรรยาหรือยังหรือเขาแอบซ่อนใครไว้เนี่ย อันเนี้ยต้อง detail ดูดวงส่วนตัว เราจะให้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะ เราไม่ต้องมานั่งคิดนั่งเดาว่ามันมีหรือไม่มีว่าหมอแจนอะไรอย่างนี้สักอย่างนะคะ เอาแบบนั้นดีกว่า ดูเฉพาะบุคคล เพราะเวลาที่เปิดไพ่มาเนี่ย บางที Devil มันอาจจะเป็นคนแบบโอ้โหเจ้าชู้สำเร็จเทมาอะไรเยอะแยะมีเมียอยู่หรือเจ้าชู้ไปทั่ว แต่บางกรณีไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะ บางกรณีคือคนนี้กลัวการผูกมัดยึดติด และเขาอะไม่ชอบให้ใครมาหึงหวงมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากมีคุณในชีวิตโอเคไหมนะคะ ให้เข้าใจตรงกัน ความต้องการสองคนน่ะยังไม่ได้ตรงกันนะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะอยากได้คุณอีกสัก2 ปีข้างหน้าจะแต่งงานที่เขาคิดไว้ แต่ตอนนี้เขายังไม่อยากยังไม่อยากได้ขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไร แต่ตัวคุณคิดว่าถ้าคบวันนี้ต้องบอกเลยว่า2 ปีจะเอาฉัน ถ้าไม่บอกฉันไม่เอา อะไรเงี้ย มันไม่ตรงกันอะมันจูนขึ้นไม่ตรงนะคะ เหมือนว่าไม่มีการพูดคุยที่เขาเรียกอะไรอะอีกคนหนึ่งก็แบบอยากจะคุย อีกคนหนึ่งก็ เหมือนว่าอีกคนหนึ่งแต่งตัวพร้อมจะออกเดินทางไปเที่ยว แต่อีกคนหนึ่งเพิ่งจะตื่นนอนงัวเงียเฮ้ยอะไรไปไหนเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันแบบชาวธาตุลมคบกับชาวธาตุดินแง่ๆเลยนะคะ เป็นสไตล์นี้นะ ชาวธาตุลมจะใจร้อนกับชาวธาตุดินไม่ได้นะคะ เพราะชาวธาตุดินมันไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะ คุณต้องค่อยๆแทรกซึมเข้าไปให้เนียนๆเนียนๆไปอยู่ในชีวิตเขา แล้วเขาจะคุ้นชินความมีคุณ แล้วเขาถึงจะไม่ค่อยอยากให้คุณไปไหน แต่ถ้าคุณแบบจะไปเปลี่ยนเขาให้เร็วมาเหมือนคุณนะ เปลี่ยนไม่ได้นะคะ คุณนึกถึงดินน่ะ แผ่นดินน่ะนะคะ เดี๋ยวส่วนใหญ่มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะ ถ้าเขาสมมุติว่ารู้สึกว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่สร้างความเขาเรียกอะไรอ่ะ stable อ่ะ เสถียรน่ะนะ แบบทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตลอด แล้วคุณไม่รีบตัดสินใจว่า ต้องกำหนดหรือเร่งรัดหรืออะไรว่า ถ้าไม่คบฉันเป็นแฟนตอนเนี้ย ต่อไปก็ไม่ต้องคบหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วคุณเดินออกมานะ ชาวธาตุดินก็ไม่รู้ว่าไม่รู้มันจะทำอะไร ไม่ทำอะไรหรอกนะคะ มันไม่ง้อไม่อะไรด้วยนะคะ ชาวธาตุดินนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่า อ้าว ก็คุณอยากไปเองไม่ใช่เหรอ คุณก็กลับมาเองสิ ถ้าคุณอยากมาเนี่ย มันเป็นนิสัยแบบเนี้ยนะคะ ถ้าผู้หญิงธาตุลมไปเจอชาวธาตุดินที่เป็นผู้ชายนะ มันจะเป็นสิ่งนี้เลย บอก อ้าว ก็อยู่อย่างนี้ก็ดีไม่ใช่เหรอ หรือไม่ดีหรือยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เพราะเขาอะไม่ชอบเปลี่ยนอะไรเร็วๆอะ นึกออกไหมคะ แบบกินอะไรก็กินอยู่งั้น แล้วคุณแบบทำอันนี้บ้างสิ ทำอันนู้นบ้างสิ อะไรไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย คิดด้วยความรวดเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่ ชาวธาตุดินนะมันไม่เอานะ มันไม่ทัน <laughs> นะคะ เอาละประมาณนี้นะ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นไกด์ไลน์ที่บอกหรือแนะนำนะคะ ส่วนถ้าเกิดคุณบอกว่าหมอแจนหนูอยากแบบดูดวงส่วนตัวที่แบบพลังงานของหนูอะอารมณ์หนูนิสัยหนูแบบเนี้ยแล้วพลังงานของคนเนี้ยนิสัยหรืออะไรอารมณ์แบบเนี้ยเวลาที่เราดูดวงส่วนตัวเนี่ยไพ่อะมันจะตอบหรือเล่านิสัยว่าสิ่งเนี้ยแล้วหมอจะปรับแก้นะคะเวลาเราดูดวงเนี่ยเราจะปรับแก้เพื่อให้คุณสองคนน่ะทำยังไงให้ความรักมันไปได้รอดนะคะไม่ใช่ว่าดูดวงแบบเฮ้ยไม่ได้บอกอะไรเลยไม่ใช่นะคะคือแก้ไขปัญหาว่าเราเป็นสิ่งนี้อีกคนนึงเป็นสิ่งนี้ทำยังไงให้มันจะกลมกลืนไปด้วยกันได้นะคะถ้าเราไม่ปรับจูนหรืออะไรเงี้ยเราอยู่คนเดียวอะค่ะใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะการดูดวงของหมอแจนมันจะเป็นสไตล์แบบนั้นไม่ใช่ว่าทายไปตรงนั้นอันนั้นถูกคุณของเขาถูกแล้วทำยังไงอะดูไปเสร็จแล้วก็หาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์อะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะและบางคนจะบอกว่าเฮ้ยหมอแจนทำไมค่าดูแพงหมอแก้ไขปัญหาให้ชีวิตของคุณด้วยนะคะอะไรหลายอย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทั้งการคบหาดูคนคบหาดูใจกับความสัมพันธ์หรืองานหรือเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้เรา ควบให้เลยทั้งชีวิตของคุณนะคะในความรักความสัมพันธ์และคุณจะบอกว่าดูครั้งหนึ่งแม่งโคตรคุ้มเลยแล้วครบที่เราอยากจะได้อะไรดีๆไปนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโอเคมันตรงและอยากได้คำปรึกษาที่ดีไปในการดำเนินชีวิตทำให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จความรักความสัมพันธ์หรือมีความสุขได้โดยที่เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแคร์หรืออยู่คนเดียวก็มีความสุขเนี่ยนะคะมาปรึกษาหมอแจนได้นะคะเพื่อนๆชาวธาตุลมนะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะทุกความสัมพันธ์นะคะหมอแจนนะจะไม่ตัดสินนะหมอบอกก่อนนะไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนเวลามาคุยมาดูดวงกับหมอพูดความจริงแบบเปิดเผยเปิดใจได้เลยเราจะไม่จัดและไม่ตัดสินแต่จะให้คำแนะนำนะคะว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้และก็ขึ้นอยู่กับคุณจะพิจารณาว่าเอาคำแนะนำนี้ไปใช้ดีไหมหรือไม่เอาไปใช้ดีหรือใช้นะคะเนี่ยนะขึ้นอยู่กับคุณทั้งหมดในการตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะถ้าใครอยากสนับสนุนโดเนทร่วมบุญกับหมอแจนโอนบัญชีกสิกรตองสีหรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะรายละเอียดดูดวงส่วนตัวกดคำว่าเพิ่มเติมนะคะมันจะมีรายละเอียดออกมานะราคากฎกติกามีเขียนบอกนะคะ ก่อนจะทิมลิงก์ไลน์มาเนี่ยนะก่อนจะ add ไลน์ ID มานะคะอ่านราคาก่อนอ่านกฎกติกาก่อนว่ากี่บาท add ไลน์เสร็จแล้วนะคะพร้อมโอนนะเอาราคาตามนี้นะจ๊ะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ